สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ ผู้จะว่าคอยอาบน้ำไป คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาย จะมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับ แฟนเพลงแม่แม่พี่พี่บ้าน เอ บี ทุกบ้านทุกชมรมบ่ว่า อ่าสีมาเองหรือบ่มาหรือขอบคุณพวงมาลัยทุกพวง มาลัยออนไลน์ที่มอบให้สาวแจ็คกี้ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ทุกท่านเลย ก็บ่มีอะไรมากมาย มีแต่คำว่าขอบคุณ แล้วก็ไม่มีอะไรมากมาย มีแต่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลย ขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกบาททุกสตางค์มื้อคืนมุเจ้าว่าข่อยงามบ่ อีงามงามมื้อคืนนี่แม่ใส่ชุดแดงๆแหม กับอีนอนเปียอีเล่อยู่นี่ใส่ชุดหมากกระแดงสีชมพูนี่ มันแตกต่างกันครับบ่เจ้าว่า เจอกันใหม่นะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด กันยาหัวหน้าบอกว่าเปิดฤดูกาลเป็นวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน นะคะ แล้วเจอกัน คือเก่าละ วันนี้มีปาร์ตี้นะคะกำลังจะปาร์ตี้ที่บ้านค่ะ เครื่องเสียงกำลังมาติดตั้งนะคะ เรียนเชิญทุกท่านใครจะมาก็ถือ เครื่องดื่มมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ